อีกหนึ่งเรื่องครับที่มีผู้หญิงมักจะเข้ามาถามว่าพี่คะโค้ชคะเวลาผู้ชายเขาบอกเลิกเราไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเขาคิดยังไงคะอ่า เขายังรักอยู่ไหมเขาแคร์อยู่ไหมเขาคิดถึงไหมทำไมเขาหายไปเลยผมจะบอก step ให้ละกันจากที่คนเขาปรึกษามาเยอะๆๆๆๆนะครับแล้วก็ลองรวบรวมมาให้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเป็นขั้นๆแล้วกันพอนิดนึงพอหลังจากผู้ชายทะเลาะกับคุณพอเขาบอกเลิกตุ้มไปเจ็ดวันแรกเนี่ยนะยังไม่ค่อยคิดอะไรอีโก้มาเต็มเอ้ยกูอยู่ของกูได้ช่วงนี้จะออกไปใช้ชีวิตมีเพื่อนหาเพื่อนตะลุยออกไปละส่วนมากก็จะออกไปตะลุยราตรีนะครับหรือออกไปใช้ชีวิตเหมือนชีวิตโสดแล้วก็คิดว่านี่คืออิสรภาพที่ฉันไม่เคยได้รับและฉันกำลังจะได้รับนะครับดังนั้นเจ็ดวันแรกจะไม่ค่อยคิดอะไร stage ที่สองพอหลังเจ็ดวันปุ๊บเขาเรียกว่า reality hit ความจริงก็จะเริ่มเข้ามาเข้ามาเกาะกินในหัวใจภาพต่างๆก็จะเริ่มวิ่งเข้ามาในหัวถ้าเกิดว่าอยู่กันกับคุณแล้วมีความสุขนะครับมีภาพดีๆวิ่งเข้ามาเยอะภาพของคุณที่แบบว่าทำอะไรให้ทำกับข้าวให้พาไปเที่ยวอยู่กันมานานความรอยยิ้มอะไรคราวนี้ก็จะเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาในหัวทีละนิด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 ง้อไหมอาจจะยังแต่อีโก้มาเริ่มเริ่มลดลงนานแค่ไหนไม่รู้อาจจะอีกสักเจ็ดวันนะครับหรือบางคนอีโก้แรงๆก็นานกว่านั้นนะครับยืนนั่งแข็งอยู่บางทีก็เป็นเดือนนะครับก็มีแล้วแต่อีโก้ของแต่ละคน stage ที่สามถ้าเกิดว่าเขาไปดีไปสนุกไปชีวิตดี รับประกันว่าหายเลยแต่ถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่สบายไปแล้วไม่รอดนะครับไปแล้วรู้สึกว่ามันอยู่กับคุณแล้วมันสบายกว่าเนี่ยนะครับความคิดถึงก็จะเริ่มมาอีโก้ก็เริ่มลดลงก็จะเริ่มคิดว่าเอ้ยหรือจะกลับมาอย่างไรพอแนวความคิดเริ่มตกผลึกไปถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บก็จะเข้า stage ที่สี่คือเริ่มเข้ามาง้อการง้อของผู้ชายไม่มีอะไรมากทักมาเฉยๆตามปกติราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดนี้มันเป็นฝันไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยบางทีหายไปเจ็ดวันหายไปสิบวันหายไปสิบห้าวันหายไปเป็นเดือนทักมาทำอะไรอยู่กินข้าวยังเหมือนเดิมเลยเหมือนเหมือนเหมือนไม่มีอะไรขึ้นปกติแล้วก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าจะทำให้เขากับคุณดีกันซึ่งบางทีคุณได้เห็นแล้วก็งงมันทักมาทำไมวะทำไมทำเหมือนเดิมวะ นั่นแหละคือการง้อของเขาและพอหลังจากคุณไปดีกับเขาเรียบร้อยเขาก็อาจจะมาง้อคุณอยู่พักนึงอะไรคุณก็อาจจะงอนอยู่พักนึงสะบิดสะบิ้งอยู่พักนึงแล้วหลังจากนั้นก็อ่ะดีกันเรียบร้อยผู้ชายก็จะรู้สึกว่า โล่งใจแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตกับคุณเหมือนเดิมแต่ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือปรับปรุงตัวนะเพราะส่วนมากก็จะกลับไปทำอะไรแบบเดิมๆจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับจะต้องสำนึกในบุญคุณหรืออะไรแบบนั้นไม่ใช่โบราณเขาก็จะบอกเลยนะส่วนมากว่าสันดอนเนี่ยมันขุดได้ แต่สันดานนะมันขุดไม่ได้ ดังนั้นเวลาให้โอกาสคนครั้งแรกเนี่ยถือว่าไม่รู้ แต่ถ้าทำครั้งสองเนี่ยก็ถือว่าอ่ะคุยไม่รู้เรื่องให้โอกาสสักที แต่ถ้าทำสามครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นนิสัยหรือเป็นสันดานละ ขุดไม่ได้ละ ออกไม่ได้ ถ้าคุณกลับไปเชื่อเขานะครับ ในเรื่องที่เขาทำผิดซ้ำๆซักๆซ้ำๆซักๆคุณก็จะใช้ลูปแบบนี้แหละ แล้วถ้ายิ่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหลายๆทีเนี่ยเริ่มชินว่าแบบโอ้การง้อคุณมันก็แค่นี้เอง ถ้าความรักนั้นมันเพียงพอที่เขาจะหยุดนิสัยนั้นได้ เขาคงไม่ทำตั้งแต่แรก แสดงว่ามันไม่พอ หนังเรื่องเดิม พระเอกคนเดิม นางเอกคนเดิม พล็อตเรื่องเรื่องเดิม สุดท้ายมันก็มักจะจบแบบเดิม ถ้าไม่อยากจะช้ำใจกับเรื่องอะไรเดิมๆ หยุดได้แล้วนะครับ